ในป่ามหัศจรรย์ที่เรืองแสงด้วยแสงสีรุ้งอ่อนๆ อาศัยไดโนเสาร์ตัวน้อยชื่อดีโน ดีโนมีเกล็ดที่เปลี่ยนสีตามอารมณ์ และเปล่งประกายเหมือนรุ้งกินน้ำ เช้าวันหนึ่ง เขาได้พบกับลูกอมสเกลงหัวเราะแหะๆชื่อโบโบ ซึ่งกระเด้งกระดอนและพูดได้ด้วย ทั้งสองกลายเป็นเพื่อนรักกัน และลุยผจญภัยเพื่อตามหาน้ำพุรุ้งวิเศษ ที่ว่ากันว่าใครได้ดื่ม จะร้องเพลงได้ไพเราะ ระหว่างทาง พวกเขาเจอผีเสื้อขนมสายไหม บินโบยบินพริ้วๆ นกมะพร้าวร้องเพลงหวาน และเนินเขามาร์ชเมลโล่นิ่มๆ เหมือนฟูกนอนหน้ากอด เมื่อปีนขึ้นจุดสูงสุดของป่า พวกเขาพบน้ำพุรุ้งสายรุ้งจริง ๆ ดีโนดื่มน้ำใส ๆ แล้วทันใดนั้นก็ร้องเพลงได้เสียงไพเราะสุดๆ ดอกไม้เต้นระบำ ต้นไม้เปล่งประกาย และทุกคนก็ยิ้มด้วยความสุข นับแต่นั้นมาป่าแห่งนี้ก็เต็มไปด้วยเสียงเพลงและเสียงหัวเราะของดีโนกับโบ